บริษัทเรเว่ออโตโมทีฟจำกัดผู้จัดจำหน่ายและให้บริการหลังการขายรถยนต์พลังงานไฟฟ้า BYD และ Denza อย่างเป็นทางการในประเทศไทย ภายใต้กลุ่มธุรกิจเรเว่จัดกิจกรรม BYD Lab เป็นครั้งแรกของประเทศไทย โดยผู้เข้าชมงานจะได้สัมผัสกับนวัตกรรมล่าสุดมากมายจาก BYD ผ่านกิจกรรมที่น่าตื่นตาหลายรูปแบบรวมถึงการทดลองขับรถยนต์ภายในอาคารผ่านสถานีจำลองที่มีความท้าทาย นิทรรศการแสดงเทคโนโลยีผ่านสื่อหลายรูปแบบและอื่นๆ อีกมากมาย ให้ผู้สนใจได้มาสัมผัสประสบการณ์การเรียนรู้เทคโนโลยียานยนต์แห่งโลกอนาคตที่ติดตั้งในรถยนต์ BYD และยังมีกิจกรรมไฮไลท์กับการสาธิตระบบขับเคลื่อนรถยนต์เหนือน้ำในกรณีฉุกเฉินมาให้ได้ชมกัน ที่สำคัญกิจกรรม BYD Lab เปิดให้เข้าชมฟรี ทั้งยังมีสิทธิพิเศษมากมายให้กับลูกค้าของเรเว่ที่มาร่วมกิจกรรม ทั้งลูกค้าปัจจุบันและลูกค้าที่จองรถในงานมอเตอร์โชว์โดยงานนี้จะจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้ถึง 6 เมษายน 2568 ณ Impact Exhibition Hall 5 เมืองทองธานี
สุดยอดสุดเลยครับ กับการสาธิตโหมดการลอยตัวฉุกเฉิน Emergency Floating Mode
ตอนนี้ตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็ตื่นตาตื่นใจมากๆ เพราะว่าเป็นการทดสอบรถลงน้ำความสูงมันประมาณ 1.6 เมตร ซึ่งสูงมากๆเกือบสูงเท่าอายเลยอะแล้วรถมันสามารถลอยได้แบบ อย่างแบบมหัศจรรย์มากอะซึ่งมันเป็นการที่เราเห็นอะไรต่างๆ ที่เป็น AI หรือเทคโนโลยีต่างๆ มันสามารถพัฒนาไปได้ไกลค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ในโลกของรถยนต์ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลยค่ะ ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดี แล้วก็ได้เห็นการพัฒนาของเทคโนโลยีไปค่อนข้างที่ไกลมากๆ ก็เล็งไว้อยู่ค่ะคือติดตามไว้เหมือนกันว่า คือเราก็ เขาเรียกว่าเราชอบรถที่มันเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีอยู่แล้ว เรื่อง EV อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สนใจแบรนด์นี้อยู่เหมือนกัน ยังไงนะคะก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ ใครที่เป็นสายรถยนต์นะคะ สายรถไฟฟ้าเนี่ยก็ห้ามพลาดกับงานนี้เลยค่ะ ซึ่งจะจัดนะคะตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึง 6 เมษายนค่ะ